ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาเสริมจุดเน้นสถานศึกษาภาษาจีนเพื่อการอ่านและการเขียนกับครูเทพขวัญชิราภรณ์หรือเราซือขวัญนะคะ ต่อไปจะมาทบทวนบทที่สองกันแล้วนะคะ เรื่องหนีเจี้ยวเฉินเมินหมิงจื้อใช่ไหมเอาอีกรอบนึงลูกหนีเจี้ยวเฉินเมินหมิงจื้อนะคะ แปลว่าเธอชื่อว่าอะไรนะคะ มาดูคำศัพท์กันเลย อ่าคำศัพท์คำแรกก็คือ หนีห่าวใช่ไหมหนีห่าวเราก็เคยเรียนกันมาแล้วเนาะคุ้นๆเนาะแปลว่าสวัสดี ทีนี้ลำดับขีดเราซื้อเอาคำว่าห่าวมาอย่างเดียวก็คือห่าวที่แปลว่าดีนะคะ สังเกตลำดับขีดไหมว่าเราจะเขียนจากซ้ายไปขวาเสมอนะคะ อันนี้ห้ามลืมเลยอ่ะทีนี้มาดู คำต่อไปคำว่าหนีใช่ไหมคะหนีแปลว่าเธอหรือคุณ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเขียนจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะลูกอ่าวอก็เหมือนกัน วอที่แปลว่าฉันก็จะเขียนจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะคะ คำว่าเจี้ยว เจี้ยวแปลว่าเรียกว่าหรือชื่อนะคะ เฉินเมอเฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะหมิงจือหมิงจือแปลว่าชื่อ อ่ามาดูหมิงจือหน่อยหมิงจือก็คือขีดมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ให้นักเรียนดูลำดับขีดดีๆว่าเริ่มจากตรงไหนนะ เดี๋ยวต่อไปเราซื้อจะให้ฟังเพลง นะ ชื่อเพลงว่าหนีเจ้าเฉินเมอหมิงจื้อ นะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลย เรื่องวิธีการเขียนตัวอักษรจีนอ่ะที่เราซื้อที่เราซื้อ บอกนักเรียนเมื่อกี้สามข้อแบบ ที่สำคัญเลยก็คือ หนึ่งเขียน เส้นซ้ายก่อนเส้นขวาอันนี้สำคัญมากนักเรียน นักเรียนต้อง เน้นเลยซ้ายมือของเรานะคะแล้วก็ไปเส้นขวานะคะอ่ะข้อสองก็คือเขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้ง เส้นขวางก็คือเส้นแนวนอนก็ได้ ถ้าลูกไม่รู้จักเส้นขวางนะก็คือเส้นแนวนอนนะคะก่อนเส้นตั้ง อ่ะข้อสามเขียนเส้นบนก่อนเส้นล่างเอออันนี้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นสามข้อนี้สำคัญมาก นะคะสำคัญมากเน้นไว้เลยสามข้อนี้ อ่ามาดูข้อที่สี่เพิ่มเติม เขียนจากซ้ายไปขวาก็เหมือนข้อหนึ่งเลย อันนี้คือเน้นซ้ายมือของเรา อย่าไปเขียนขวาก่อนนะคะ ต้องเน้นซ้ายเท่านั้นอ่ะข้อห้า เขียนจากนอกเข้าในนะคะ ข้อหก เขียนจากนอกเข้าหาในเสร็จแล้วจึงปิดอ่าข้อเจ็ดนะ เขียนส่วนกลางก่อนสองข้างอ่ะทีนี้เราซื้อจะเน้น หนึ่งถึงสามนะคะ เราซื้อจะให้ลูกดูหนึ่งถึงสามก่อน สี่ ห้า หก เจ็ด ยังไม่ต้องไปยุ่งมันนะคะ ทีนี้ตามหลักแล้วลูกต้องเขียนให้ได้ก็คือเน้นซ้ายเส้นซ้ายก่อนเลย เน้นจากซ้ายก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขวางก่อนเส้นตั้งนะคะ แล้วก็ค่อยมาเส้นบนก่อนเส้นล่างเดี๋ยววิดีโออันนี้นะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูวิดีโอนะคะ ในการวิธีการเขียนตัวอักษรจีนนะว่าเขาเขียนยังไงนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะะเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอเลยค่ะนักเรียน ต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ คิดว่าเมื่อกี้นักเรียนได้ดูวิดีโอกันไปแล้ว คิดว่านักเรียนน่าจะได้ความรู้เยอะเลยนะคะ ทีนี้เราซื้อให้นักเรียนฝึกคัดคำศัพท์ที่กำหนดให้ใช่ไหม เราซื้อให้ช่องมาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคัดให้จบช่องเลยที่เราซื้อให้มานะคะทีนี้ยังอยู่ที่การทบทวนบทที่หนึ่งอยู่นะคะหมี่เจี้ยวเฉินเมินหมิงจื่อเธอชื่อว่าอะไร ไปดูบทสนทนา บทสนทนาอันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านบทสนทนาตามเหล่าซือนะคะ A หนีห่าว สวัสดี B หนีห่าว สวัสดี A หนีเจี้ยวเฉินเมินหมิงจื่อเธอชื่อว่าอะไร B วอเจี้ยวหมาลี่ ฉันชื่อมาลี หนีเจี้ยวเฉินเมินหมิงจื่อ เธอชื่อว่าอะไร A วอเจี้ยวจางตง ฉันชื่อจางตง พอนักเรียนฝึกอ่านบทสนทนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราซื้อมีวิดีโอเพลง ชื่อเพลงว่าหนีเจี้ยวเฉินเมินหมิงจื้อให้นักเรียนดูนะคะ อพอนักเรียนดูเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงมา ร้องตามวิดีโอเลย แค่เปลี่ยนจากชื่อ เป็นชื่อตัวเองนะคะวอเจี้ยวอะไรวอวอเจี้ยวตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนฝึกคัดประโยคบทสนทนานะเราซื้อมีช่องมาให้ให้นักเรียนคัดไปเลยหนีก็ ให้หนีห้าช่องเลย เจี้ยวก็เจี้ยวห้าช่องเลยนะคะ ทีนี้วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ